เห็นไหมมีหลายราคาอันนี้ก็ นี่ใบใหญ่ นี่สวยไหมคะ อยู่งานไหมนะคะสวัสดีคำเป็นสวัสดีค่ะพี่นี่สวัสดีจ้ามื้อนี้น้องมาเที่ยวงานไหมโอ้ยบ้านหอดใส่ เมื่อ โอ้นะพี่ทิพย์นี่ค่ะของอยู่ของกินก็เยอะโอ้หนูตอนนั้นหนูอยู่ในงานแต่หนูไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าหนูมัวแต่อัดคลิปนะคะหนูมัว ก็ดีแท้ป้าบ่อึดเงินล้านซื้อแท้ ก็ดีแท้มายืมนะถ้าวันไหนผ่านขอนแก่นแบกรถอัดเฟี้ยงมันไม่เด้อ15 บาทอันนี้ลูกชายหนุ่มคือบ่อัดเอาคือเพิ่นทำคือถึงถือ
กระจ่างมาก
มันก็สิยากคนยากแก่
เออกระเป๋ามา บ่หนูอยากได้แต่ตัวนั้นหรอหนูถ้าไม่เอาแล้วแม่จะเสียดายอ่ะ คือฮะ อยู่ในงานใหม่นะคะ มานานแล้วเนาะแต่ว่าไม่ได้อ่านคลิปให้พี่ๆดูพอดีเมื่อกี้ไม่ทันนะคะมัวแต่อ่านคลิปนะคะ ก็เลยถ่าย ภาพไม่เสร็จ เลยอ๋อคือพ่อเปิดแอร์ จะเป็นลมนี่ค่ะงานใหม่นะคะรถเยอะมากค่ะหมองสิจอดรถก็สิ กลับบ้านกลับบ้านแล้ว มันเยอะแต่ว่ามันเหนื่อยแล้วเนาะ ออกได้บ่ละบัดนี้ ออกได้บ่ละครับ
อ๋อ
อ๋อที่ห้องยางออกมา
เวทีกลางต้น
เหรอเขาจะงานยัง
เวทีกลาง
เอา พี่นิกนั่งย่างลูกกับน้องคำแปงขอบคุณไหนด้วยพี่นิกคะ เอาไว้เดี๋ยวลูกไปกินบ้านก็ได้
สอนกัน
รู้สึกว่าลูกมาวันนี้ บายเนาะ มากับลูกชายลูกสาวแล้วก็พี่ทองใบนู่นเดินน้ำหนาหนูเหรอคุณเมื่อกี้หนูกลับไปเพื่อจะไปเอาหมวกนะ เยอะ เยอะเฝ้า ลูกก็มาจอดอยู่ไกลเพิ่นเนาะ
อันหาไปถามแล้ว
ฮะ ลูกชายว่า450,000จะซื้อทนจนตะคางหัวว่าเด็ก พี่ช่างมิตรสวัสดีคุณพี่ประดิษฐ์นะคะพี่ช่างมิตรขอบคุณนะคะน้องพามาเที่ยวงานไหมเจ้าก็มาซาหน่อยเนาะเมื่อกี้นี่งานไหมนะคะแต่ว่า ชอบหมวกใบนั้นหนูรู้สึกว่าสวยมากแต่หนูไม่ได้ถามราคาน่าจะ จักบาทบุ๊ถ้าไม่เอาก็จะเสียดายอยากได้อ่ะ เมื่อกี้นี่จุดอัพสัญญาณนะคะ ให้ถึงนาทีแล้วหนูจะลงเนาะ กันแต่บ่ได้อ่านคลิปก็เลยบ่ได้ไล่ได้ครึ่งเดียว พี่ประพงศ์ก็สวัสดีพี่นิกนะคะ เอาไหม มันจะเล็กไปไหมอ่ะ ไหมเรียบร้อยนะคะว่ากำลังจะลงเวทีพี่รอเวลานิดนึงรวมรถไปนะครับ
แม่นต้องร่วมรถไถนำเนี่ย
นี่ไง โอ้นะพี่ทิพย์นี่ค่ะของอยู่ของกินก็เยอะโอ้หนูตอนนั้นหนูอยู่ในงานแต่หนูไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าหนูมัวแต่อัดคลิปนะคะหนูมัว ไม่เอา หนูเสียดายตังค์ เพราะว่าหนูซื้ออยู่จันทบุรีก็ มีลูกไม้เหมือนกันพี่มีลูกไม้เหมือนกันก็ประมาณใบละ ตกเบ็ดเนาะ พี่ประพงศ์ก็สวัสดีพี่ช่างมิตรจ้าขอบคุณพี่ประพงศ์คนสวยมือนี้ผู้ใดขึ้นบ้านใน สาวมากับลูกชายเป็นโชเฟอร์ขับรถนะคะ ลูกชายก็ ชอบเรียก นาที 3 นาทีเนาะ รถเยอะมากเลยนี่ขอนแก่นนะคะรถเยอะมากนะคะ ไปเอากับคุณพี่ประดิษฐ์เดี๋ยวสิเดขออายุทำ นะคะอันนั้นก็ ลูกชายไปรออยู่รถแล้วนะคะเขาเหนื่อยเขาบอกว่าแม่อะเขารู้ว่าถ่ายรูปอะบอย ไปแมคโครต่อนะคะวันนี้ก็หลายที่อ่ะ หมวกแพงไปพี่เดี๋ยวหนูให้ดูชมนะคะชมในงานเนาะเดี๋ยว พาชมนะคะเดี๋ยวพาชมค่ะ เดี๋ยว นี่ค่ะ พาลูกสาวมาซื้อของกิน มันย่างหาแต่ได้กิน มันบ่สนใจอย่างอื่น กันแต่บ่ได้อ่านคลิปก็เลยบ่ได้ไล่ได้เครื่องเดียว พี่ประพงศ์ก็สวัสดีพี่นิกนะคะ พี่เวลาพ่อหนูไม่จักโมงแล้วตอนนี้ เพิ่งให้แม่ดู ฮะ เครื่องอัดเดี๋ยวมาอัดให้ลูกไส้หนูฟรีเนี่ยไปยัง <laughs> ยืมอัดฟรีเนี่ยไปยังแต่มีเครื่องอัดอ่ะ เลยลูก พ่อช่างมิตรบอกว่าซื้อเครื่องอัดเลยแพงไหมพี่ช่าง ปวดหัว ฟาดค่ำเลยนะคะแล้วก็จะไปแมคโครต่อ คุณพี่เอ้าคุณพี่ประดิษฐ์ เห็นไหมคะ หมวกสวยงามมากเลย พี่ทองใบเธอว่านี่ไงพี่ทองใบ ไปตัดธุระต่อนะคะอันนี้อะไรขบวนหมอลำคณะระเบียบวัฒนศิลป์สนับสนุนโดยโอ้ น่าจะ ก่อนหนึ่ง35 บาท ขับระวังเด้อขอบคุณนะคะพี่ประดิษฐ์และพี่ช่างมิว่า ก่อนหนึ่ง35 บาท ขับระวังเด้อขอบคุณนะคะพี่ประดิษฐ์และพี่ช่างมิว่า พี่จักลอยก่อน <laughs> ว่าพี่ช่างมิตรพูดถูกใจน้องแห้งพี่ประดิษฐ์ได้ยินบอเพื่อนพี่ไปใส่อ๋อเพื่อนพี่
กันหาไปถามแล้ว
ฮะ ลูกชายว่า450,000จะซื้อทนจะค้างหัวพ่นเด็ก กระเป๋ามา บอหนูอยากได้แต่ตัวนั้นหรอหนูถ้าไม่เอาเราแม่จะเสียดายอ่ะคือฮะ มันเยอะแต่ว่ามันเหนื่อยแล้วเนาะ ออกได้บ่ละบัดนี้ ออกได้บ่ละครับ
อ๋อ
ลูกไส้หนูยืมเนี่ย <laughs> หยอกหยอกจ้ะคือดีแต่ร่วมรถโอ้ยบ่มีปัญญาซื้อหรอกจ้ะโอ้เราซื้อเครื่องอัดตัว จะเดินถ้าแต่ของกินแล้วก็กลับบ้านจะใช่ค่ะหนูมาไม่ได้อะไรมากค่ะพี่ดูเถมีทุเรียนด้วยนะคะ จันทบุรีอยู่แถวชุมชนขนมแปลกเพื่อนหนูขายค่ะใบละ200ใบลอยเก่าๆมิแต่ใบงามๆจะเอาหลายบันไดพี่พรทิพย์ก็สวัสดีพี่ประยิบิตแล้วก็บอกว่า ค่อยๆเห็นไปแต่ว่าเพิ่นซื้อมาหลายตัวแล้วงัวมีจิกโตครับ งัวร่วงบ่มีตัว
เหลืออยู่
เมื่อกี้นี่จุดอัพสัญญาณนะคะ ให้ถึงนาทีแล้วหนูจะลงเนาะ พงนะคะน้องเบิ่งเวลาก่อนเนาะ เหลืออีก1 นาทีโอ้ยหำกับขับรถเบาๆเนี่ย ขี่รถกับลูกไส้หนูบ่ได้หนูได้กดติน ขึ้นพี่หยงขึ้น6 โมง พี่หยงขึ้น6 โมงใช่ค่ะหนูก็ พาชมงานใหม่นะคะพาชมงานใหม่นะคะ สวัสดีจ้ะ งัวไป
มันจิสูงหลาย
ฝากเพื่อน 2 ตัว
โอ้มันก็สิ
พี่ประพงศ์ก็สวัสดีรอบห้องนะคะสวัสดีรอบห้องนะคะ
จับคอมันไว้กับนั่น
หมวกหนูใบนั้นหนูซื้อก็ไม่นั่นเนาะ นี่ขายสมว่าแม่แต่งตัวน่ารักเซ็กซี่นะพอนะ <laughs> แต่งตัวยังกับไม่ พี่ก็แต่ว่าหนูอ่ะเคยถามอยู่ที่จันทบุรีก็ประมาณใบละ180เนี่ยคนเยอะมากเลยนะขออนุญาตดาราวันนี้ก็มีดาราประจำช่องเยอะนะคะ นี่ค่ะ พี่ประดิษฐ์นะคะขอบคุณพี่นิกนะคะขอบคุณพี่ช่างมิตรนะคะที่มาเป็นกำลังใจปิดบ้านให้น้อง
เขาเจ้ายังบ่มา
ใหญ่ ได้แต่ของกินบ่ได้หยังนะคะหนูได้ เปลี่ยนหนูได้เคสโทรศัพท์ แล้ว อ๋อเดี๋ยวเมื่อได้ว่างๆถ้ามีโอกาสสิไปเอาเด้อพี่ช่างมิตร <laughs> โอ้พี่ประดิษฐ์สิพาลูกไส้ไปเก็บ ไปก็ มองไม่เห็นเนาะว่าท่านไหนอยู่ในนี้นะคะ เราก็จะพากันกลับพาหนูมานานแล้วเนาะ หมวกแพงค่ะพี่ทิพย์ พี่ดูของกินนะคะ น้องให้ดู น้องคำแปงให้ดูนะคะ อันนี้นู่น หนูมาเที่ยวจนเดินจน
ของอยู่หลังรถ
แมว
มันก็สิยากคนยากแก่
เห็นไหมมีหลายราคาอันนี้ก็ นี่ใบใหญ่ นี่สวยไหมคะ